สภาผู้แทนบรรเทาทุกข์และความจำเป็นเร่งด่วนนะครับในการพัฒนาศักยภาพเยาวชนใน การปกครองระบอบประชาธิปไตยและก็จะมีโครงการส่งเสริมปัญญาท้องถิ่นเพื่อเพิ่มพูน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับและก็โครงการส่งเสริมความมั่นคงอาชีพสตรีนะครับเมื่อสำนักงานเลขาธิการ สภาผู้แทนราษฎรนั้นจัดทำของงบประมาณปีหกแปดนะครับซึ่งเป็นมูลค่าก็คือ สี่ร้อย สี่สิบสาม ล้านบาทนะครับซึ่งคุณมนทิพย์ก็บอกว่าต่อมานั้นคุณพิเชษฐ์ก็ได้ลงนามไปถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรให้มีคำสั่งเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีหกหกนะครับซึ่งฝ่ายข้าราชการก็ ก็ เกิดความหนักใจเนาะก็เกิดความหนักใจนะครับสำนักงานสำนักนโยบายและก็ แผนนั้นได้มีการขอความเห็นไปยังสำนักงานต่างๆของสภาผู้แทนราษฎร และก็สำนักงานสำนักการคลังและ
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้า นาทีค่ะ
ในลักษณะดังกล่าวนั้นไม่สามารถที่จะทำได้เพราะ
วันนี้หกมิถุนายนนะคะเรารายงานบรรยากาศสดกันอยู่ที่
ขัดกับกฎหมายใน
สำนักกลาง การศึกษาคริสต์นะ
หลายๆข้อนะครับ โดยสำนักนโยบายและก็แผนก็
อยู่ตรงบริเวณบี ที เอสราชเทวีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เห็นว่า
ก็
ไม่จำเป็น
สี่มิถุนายนเนาะเมื่อสองวันที่ผ่านมาก็ครบรอบ
เห็นว่าไม่เป็นไปตามพรบการบริหารราชการ
การถูกอุ้มหาย
ฝ่ายรัฐสภาปีห้าสิบ
การถูกบังคับให้สูญหายของต้าวันเฉลิมนะคะ
นะครับและก็ไม่เป็นไปตาม
เมื่อสี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ระเบียบสภาว่าด้วยการเบิกจ่ายใน
ปีนี้ครบ ห้าปีแล้วค่ะ
การ ในการจ่ายในการบริหารงานของส่วนราชการ
ก็ วันนี้นะคะนอกเหนือจาก วงพูดคุยนะคะ
ในสังกัด
จะมีการเปิดตัวหนังสือที่เคยถูกห้ามเมื่อปีที่แล้วแต่ความ
รัฐสภา และก็จะมีในเรื่องของเงินหรือว่า เบิกจ่ายนี้ได้มีการเบิกจ่ายไม่เป็นไปตามคำของงบประมาณชี้แจงรายจ่ายประจำปีและก็ไม่มีในเรื่องของแผนการดำเนินกิจการไม่
ความจริงในปีนี้ จะไม่ถูกสกัดกั้นเนาะก็เลยเป็นที่มาของวงเสวนาด้วยนะ ความจริงจะถูก
ไม่มีระยะเวลาที่จะใช้ใน
แม้ปีที่แล้วความจริงจะถูกสกัดกั้น
ในการดำเนินกิจการกิจกรรมนะครับและก็
แต่ปีนี้ให้ความจริงอยู่กับ คุณทุกที่นะคะ
ไม่มีรายละเอียดในการใช้งบประมาณ
ตอนนี้เราเวลาสักครู่นะท่านผู้ชมไม่เกินสิบนาทีนะคะก็
นะครับโครงการก็ยังไม่มีการกำหนดตัวชี้วัดและก็
จะเริ่มกิจกรรมนะคะ
ประกอบกับ กฎเกณฑ์ในการวิเคราะห์ความเสี่ยงของโครงการ
สำหรับต้าวันเฉลิมนะท่านผู้ชมเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เราจะได้ยินประโยคนี้ หายใจไม่ออก
โอเคเดี๋ยวเราก็รอดูกันนี่ก็เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวรายละเอียดก็จะรอนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็จะ
หายใจไม่ออกจะเป็นประโยคสุดท้ายที่ ต้าวันเฉลิมหรือวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เนาะได้พูดคุยกับพี่สาวคุณสิตานันสัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือพี่เจนนะ
จะต้องมีการ ติดตามกันเนาะว่า ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็จะ
อ่าเป็นประโยคสุดท้ายที่พี่เจนได้ยินจากน้องต้านะคะหายใจไม่ออก
ไปยื่น ไปยื่นหนังสือนะครับน่าจะเป็นปปช
และ คุณเจนก็บอกว่านี่คือประโยคที่เปลี่ยนชีวิตผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งไปตลอดกาลเลยนะคะ
ซึ่ง นิดนึงเนาะเรามาดูในการที่น่าอายของคุณ
ก็เป็น
สสต้านะครับบอกว่าการใช้งบประมาณแบบนี้ไม่ตอบโจทย์
สายโทรศัพท์สุดท้ายจากน้องชายนะที่พูดกับพี่สาวว่าหายใจไม่ออกนะคะ
ไม่ตอบโจทย์ให้กับประชาชนเลยนะครับทุจริตเอางบไปลง
ก็หลังจากนั้นคุณสิตานันก็ออกเดินทางไปยังประเทศกัมพูชา
ตัวเองนะครับฝ่ายนิติบัญญัติเราก็มีหน้าที่ในการออก
ไม่ใช่แค่เพื่อตามหา น้องชายแต่เพื่อตามหาความจริงนะคะ
กฎกติกาและมีการตรวจสอบงบประมาณนะครับ ซึ่งบอกว่าเราโกงเองตบเองไม่ได้นะครับเอาเงิน
และหลังจากนั้น ความจริงที่คุณสิตานันบอกว่าเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่
เข้าชื่อส่วนตัวแล้วก็จะมาแจก เงินเป็นการจัดงานนะครับซึ่งเจตนานั้นก็คือจะมี
แตกกระจัดกระจายกลายเป็นจิ๊กซอว์ ที่คุณสิตานันเองก็ต้องหามาปะติดปะต่อเป็นบันทึก
โอกาสของตัวเองเอาไว้ใช้ประโยชน์
หนังสือเล่มนี้เนาะที่วันนี้จะมีการมาบอกเล่า
ซึ่งเป็นเงินภาษีจากประชาชน จะเอาไปใช้แบบนี้ไม่ได้
เรื่องราวการตามหาต้าวันเฉลิมคู่ขนานไปด้วยนะ
นี่ก็เบื้องต้นใน ช่วงเช้านะครับที่เราไปติดตาม
ก็ อีกไม่เกินสิบนาทีนะคะสำหรับ
ที่อาคารมหาวิทยาลัย
คุณต้าวันเฉลิม
แล้วก็
กับการที่เขาลี้ภัยไปช่วงที่ประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ด
เดี๋ยว เสริมนิดนึงเนาะวันนี้ก็เป็นวงเสวนา แล้วก็
ต้าได้ลี้ภัยไปประเทศเพื่อนบ้านคือกัมพูชานะคะ
พูด ในเรื่องของความจริง
แล้วก็ หลังจากนั้น
ที่อยากจะ
สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เรา และวันพรุ่งนี้
เป็นการติดต่อกับต้าได้ครั้งสุดท้าย และประโยคสุดท้ายก็คือหายใจไม่ออกที่พี่สาวได้
วันพรุ่งนี้เนาะก็
โทรศัพท์พูดคุยกับคุณต้านะคะ
ติดตาม
ผ่านมาห้าปีแล้ว
กับ
เรา
กิจกรรม
เราไม่ทราบเลยค่ะว่าหลังจากวันนั้น
ผมดูเรื่องนี้
ต้า หายไปไหน เพราะว่า
ก็จะเป็นวงเสวนานะครับสำหรับวันพรุ่งนี้
ก็จะมีทั้งกล้องวงจรปิดต่างๆเนาะที่ต้าลงมาจากห้องนะมาซื้อลูกชิ้นหรือมาอะไรก็ตาม
เป็นวงเสวนาที่จะชวนพี่น้องคนทำงานนะครับมาสำรวจปัญหาในด้านสิทธิและก็
แต่สุดท้ายแล้วเขาหายสาบสูญไป แล้วก็กลายเป็นบุคคลที่ถูกบังคับให้สูญหายเนาะ
สวัสดิภาพแรงงานไทยไปถึงทางออกสำหรับอนาคตแรงงานไทยเราด้วยนะครับ
ก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะท่านผู้ชม
อย่าลืมติดตามเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็
อีกประมาณเจ็ดนาทีค่ะ ก็จะเริ่มกิจกรรมนะคะ
จะใช้
โดยที่เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ที่จุฬานะครับ
คุณ ลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็ว ซึ่งก็เป็นสส
ที่จุฬาคณะรัฐศาสตร์หอช้างเจ็ดนะครับก็ไป
เขต จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ร่วมฟัง
จากพรรคประชาชน แล้วเธอก็เป็นโฆษกกรรมาธิการ กฎหมายและ การกฎหมายด้วยนะ เธอก็ได้โพสต์ข้อความนะคะเกี่ยวกับ
สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะมีรองศาสตราจารย์ดรสันทลัมธรรมดีนะครับนักวิชาการและก็กรมประกันสังคมก้าวหน้า
ห้าปี ของการที่ต้าวันเฉลิม หายไปไม่ทราบชะตากรรม
คุณศรีไพรเพ็ญศรีเคลื่อนไหวกลุ่มสหภาพแรงงานย่านใดใกล้เคียงนะครับคุณทิติรัตน์
วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ถูกบังคับสูญหาย และการบังคับใช้พรบป้องกันทรมานบังคับสูญหายนะคะ
ทรัพย์สมบูรณ์นะครับผู้ประสานงานเครือข่ายวีแฟร์นะครับคุณสุภาพร
คุณลูกเกดก็ได้โพสต์ข้อความ
พันธดิตตัวแทนคนไทยด้วยนะครับ
บอกว่า สี่มิถุนายนหกสามคือวันสุดท้ายที่ครอบครัวได้ติดต่อกับวันเฉลิม
แล้วก็อีกวงหนึ่งเนาะวันพรุ่งนี้มีสองวงในใน
ขณะลี้ภัยทางการเมืองอยู่ในประเทศกัมพูชา
ใน เวทีเดียวกันสถานที่เดียวกันนะครับเป็นวงเสวนาที่
ก่อนจะได้ยินเสียงจากปลายสายของวันเฉลิมว่าโอ๊ยหายใจไม่ออก
พูดถึงแรงงาน
แล้วสายก็ตัดไปและไม่ทราบชะตากรรมของวันเฉลิมอีกเลย
อนาคตแรงงานไทยนะครับที่มิติและก็โอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านสังคมเนาะ
ตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมานะคะครอบครัวของวันเฉลิม
ก็จะมีรอง ศาสตราจารย์ดร
ร่วมกับภาคประชาชนเนาะ
วิทยา
ภาคประชาสังคม
คุณชนการนะครับ
พยายามทำทุกวิถีทางอย่างสุดความสามารถในการติดตามทวงถาม
จากคณะรัฐศาสตร์คุณ คุณมาชัยอินอยุธยานะครับคุณศาสวัสดิ์ชื่นชมนะครับแล้วก็ภาคประชาชน
ความคืบหน้าของกระบวนการสืบสวนสอบสวน การบังคับสูญหายวันเฉลิมในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
แล้วก็ สุริพงษ์
เพื่ออย่างน้อยที่สุดจะได้ทราบถึงชะตากรรมของบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขา
ต้องนะครับซึ่งเป็นสสอดีตพรรคภูมิใจไทย พรุ่งนี้นะครับสองเวที
แต่จนถึงปัจจุบันนี้ผ่านไปห้าปีแล้ว
สองวงเสวนานะครับ
นอกจากจะยังไม่คืบหน้าแต่อย่างใด
ก็เกี่ยวกับแรงงานเนาะก็เป็นเรื่องที่น่า
มิสับมิหนำซ้ำยังต้องเผชิญกับอุปสรรคและข้อจำกัดมากมาย
ติดตามแล้วก็เป็นน่าสนใจนะครับการใช้แรงงานเนาะ
ของกระบวนการทางกฎหมายภายใต้การบังคับใช้พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปราม
เราจะเห็นว่า ผู้ใช้แรงงานนะครับสำหรับ
การทรมานและการกระทำให้บุคคล
ใช้แรงงานตอนนี้ก็จะ
สูญหาย พศสองห้าหกห้า
บอร์ดประกันสังคมของพรรคประชาชน
ที่ยิ่งส่งผลให้ความพยายามสืบทราบชะตากรรมของผู้บังคับสูญหายในต่างประเทศมีความ
มีการโพสต์ในเรื่องของการทำงานและก็ผลงานและก็ประโยชน์ของพี่น้อง
ยากลำบากยิ่งขึ้น คือนอกเหนือจากไม่ทราบชะตากรรมของต้าแล้ว
ผู้ใช้แรงงานนะครับในระบบ
ไม่รู้ความจริงแล้ว
นั้นก็เริ่มออกมา
พี่สาวที่ออกมาตามหาความจริงออกมาเรียกร้องนะคะ ก็ถูกสกัดกั้นจากหน่วยงานความมั่นคงต่างๆเนาะเราจะเห็นภาพที่เอ่อเวลาคุณเจนนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอา อย่างไรก็
สิตานันไปทำกิจกรรมหรือว่าไปเรียกร้องเอ่อความยุติธรรมความจริงให้กับน้องชายนะ ก็จะถูก
เอานิดนึงนะครับ
หน่วยงานความมั่นคงนั้นติดตามเนาะไม่ว่าจะขับรถตาม
ซึ่งก็ เป็น
อันนี้ก็คือมีภาพ
ว่าพรรคประชาชนนั้นก็
ที่ปรากฏให้เห็นตาม
แถลงนะครับซึ่ง
สื่อมวลชนนะท่านผู้ชม
การแถลงเมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นการแถลงการของพรรคประชาชนต่อรัฐบาลไทยกรณีที่มีความขัดแย้ง
ก็วันนี้เดี๋ยว คุณสิตานันก็จะมาพูดคุยถึงหนังสือนะคะ ราคาของความจริงนะคะ
นะครับในชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
ก็ ในหนังสือเล่มนี้จะรวมเรื่องราวนะที่คุณสิตานันได้พยายามต่อจิ๊กซอว์กับความจริงที่มันกระจัดกระจายไปนะคะ
สืบเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นเริ่มต้นขึ้นจากการปะทะ ทางบริเวณช่องบกนะครับที่อำเภอหนองหลวงอุบลราชธานีนะครับปัจจุบันก็ยังไม่
เธอนำมารวบรวมไว้ในหนังสือเล่มนี้พร้อมกับ
คลี่คลายนะครับซึ่ง
อาจะ
บอกว่าขณะที่รัฐบาลไทยนั้นยังคงวิพากษ์วิจารณ์
มีการปาฐกถาด้วย โดยคุณช่อพนิกาวนิชวันนี้จะมาปาฐกถาปิดงานด้วยนะคะ
รัฐบาลและก็ยังไม่มีมาตรการที่จะแก้ไข
แล้วก็จะเป็น
ปัญหาให้ชัดเจนนะครับ
วงเสวนาให้ความจริงอยู่กับเราทุกที่นะคะ
และก็ ยัง เห็นบอกว่าไม่ทันกับสถานการณ์และก็
ก็ มันสัมพันธ์กันนะคะ ในเรื่องราวของต้าวันเฉลิมกับการ
เกิดความกังวลในพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ดังกล่าวครับและถูกยกระดับ
รัฐประหารเมื่อปีห้าเจ็ดแล้วก็มีอีกหลายคนที่ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเนาะ
ซึ่งส่งกระทบต่อประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังกด
หลายๆคนก็ถูกคุกคามนะ อย่างอาจารย์ประวินเองตอนที่อยู่ญี่ปุ่นก็มีการคุกคามไปยันที่พักนะ
สถานการณ์ที่ บุคคลบางฝ่ายนั้นฉวยโอกาสที่จะปลุกกระแสด้วยการใช้กำลังทหารแก้ไข
แล้วก็ส่วนต้าวันเฉลิมนี่ มีกล้องวงจรปิดตอนที่ต้าลงมาซื้อลูกชิ้นตอนอะไรก็ตามแล้วก็
ปัญหาโดยไม่จำเป็นหรืออาจจะยุยงให้กองทัพนั้นใช้อำนาจเหนือ
ยังไม่สามารถสืบเสาะได้ว่าแท้จริงแล้วตอนนี้
การควบคุมของรัฐบาลนะครับพรรคประชาชนก็เสนอในเรื่องของมาตรการที่จะ
คือต้าชะตากรรม ไปจบอยู่ที่ตรงไหนนะคะพี่สาวเขาก็พยายามหาความจริงแล้วก็เรียกร้อง
ลดความ วิตกกังวลของประชาชนและก็ที่พาสถานการณ์กัมพูชา
ไม่ว่าจะไปตามสถานทูตกัมพูชาเองก็ตามนะคะเดี๋ยววันนี้
ไปยังรัฐบาลนะครับนั่นก็คือ
เรามาฟังความจริงนะคะ
ข้อแรกก็เหตุเสนอนอกจากการใช้
ให้ความจริงอยู่กับเราทุกที่นะคะวันนี้
ทวิภาคีในการเจรจาและแสดงออกถึงความพร้อมของทหารแล้ว
กับ วงเสวนานะคะพร้อมกับเรื่องราวของหนังสือราคาของความจริงค่ะ
รัฐบาลก็ควรที่จะพิจารณาในการ ในทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะตอบโต้รัฐบาลกัมพูชาได้อย่างสัดส่วนและเหมาะสมกับสถานการณ์นะครับอย่างเช่นในเรื่องของการห้ามส่งออกสินค้าบางประเทศไปยังกัมพูชานะครับและการเพิ่มความเข้มงวดในการ
เข้ามาแล้วรอสักครู่นะท่านผู้ชม
ตรวจจุดผ่านแดนถาวรจุดผ่อนปลนการค้าและก็จุดผ่อนปลนเพื่อการท่องเที่ยวหรือแม้แต่กระทั่ง ปิดด่านชายแดนกัมพูชาบางจุดถ้าจำเป็นนะครับแล้วก็การไม่อนุญาตให้คนไทยข้ามแดนไปยัง ไปท่องเที่ยวหรือการเล่นการพนันในกัมพูชาหรือว่า คนไทยที่ ไปเล่นการพนันที่กัมพูชานะครับในแต่ละวันก็เห็นว่ามีจำนวนประมาณ ห้าพัน คนนะครับซึ่งตรงนี้ก็บอกว่า ตรงนี้บอกว่าไม่อนุญาตให้คนไทยเนาะข้ามไปฝั่ง ท่องเที่ยวทางท่องเที่ยวนะครับ ชายแดนท่องเที่ยวหรือว่าการเล่นการพนันในกัมพูชานะครับซึ่งก็บอกว่าเคยมีประเมินว่าคนไทยนั้นไปเล่นการพนันที่กัมพูชาแล้วก็บอกว่าประมาณ ห้าพัน คนนะครับที่เป็นการสร้างเงินหมุนเวียนมากกว่า สี่พัน อ่า สี่หมื่น ล้านบาทต่อปีนะแล้วก็มีข้อเสนอนั่นก็คือการเพิ่มมาตรการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับที่มีฐานที่มั่นนะครับในเขตแดนกัมพูชาและการใช้กฎหมายที่ไทยมีอยู่แล้วในการสั่งอายัดทรัพย์สินผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ อย่างการตัดสัญญาณมือและก็สัญญาณมือถือและก็อินเทอร์เน็ตนะครับรวมทั้งการตัดไฟฟ้าในการ
เข้ามาแล้วรอกันสักครู่นะท่านผู้ชม
ส่งขายให้กัมพูชาด้วยเพื่อที่จะระงับการช่วยเหลือในการพัฒนาประเทศกัมพูชาเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะทำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นการนำเสนอเนาะแต่ว่าเราก็เห็นว่าผลประโยชน์ของคนที่อยู่ในฝั่งไทยนะครับกับฝั่งกับกัมพูชานั้นอย่าง เรามาดูข้อเสนอที่สองนะก็คือให้รัฐบาลนั้นการดำเนินมาตรการทางการทูตในเชิงรุกควบคู่กับการเจรจาทวิภาคีนะครับก็เช่นในเรื่องของการดำเนินการเชิง เชิงรุกทางการทูตเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสถานการณ์ทั้ง กับมิตรประเทศนะครับของ ของเราในกลุ่มอาเซียนนะครับและก็ประเทศสมาชิกของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติรวมถึงมิตรประเทศอื่นๆของไทยนะครับเพื่อที่จะช่วยโน้มน้าวให้มีการแก้สถานการณ์การความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยการเจรจาในระดับทวิภาคีภายใต้
เริ่มแล้ว
กรอบอนุญาต โอเคเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต นำไมค์ไปไว้ที่ลำโพง
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวให้เวลาทุกคน settle down กันนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเทียนจะแนะนำตัวนะคะ ก็เทียนประกายดาวพฤกษาเกษมสุขนะคะ ปัจจุบันก็เป็นรองผู้อำนวยการมูลนิธิผสานวัฒนธรรม แล้วก็เป็นผู้ประสานงานสำหรับงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ วันนี้เทียนจะช่วยดำเนินรายการนะคะ ในงานของเราที่ชื่อว่างาน The Price of Truth นะคะ ให้ความจริงอยู่กับเราทุกที่ เปิดตัวหนังสือราคาของความจริง บันทึกการตามหาน้องชาย และการยุติเส้นทางการรณรงค์ยุติการบังคับสูญหายของสีตานันท์ สัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือพี่เจนนะคะ ที่กำลังเมาท์มอยกันอยู่ตรงกลางห้องนี้นะคะ ชื่องานก็ค่อนข้างยาวกันระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เส้นทางของการต่อสู้ของเรามันยาวนานค่ะสำหรับเทียนจริงๆปีนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าปีนี้เทียนอายุ สามสิบ ปีแล้ว ถือว่า เป็นปีที่เทียนได้เจอกับพี่ต้าเป็นครั้งแรกนะคะ ตอนนั้นพี่ต้าอายุ สามสิบ ปีค่ะ เราก็อายุห่างกัน สิบสอง ปีลองไปคำนวณอายุอะไรกันดูนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่เจนแล้วก็สำหรับเพื่อนๆรวมถึงครอบครัวหลายคนนะคะ ซึ่งอยู่กับพี่ต้ามาตลอดทั้งชีวิตนะคะ มันคงเป็นความทรงจำมันยาวนานมากตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การหายตัวไปของพี่ต้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมาร่วมรักคิดถึงและจดจำพี่ต้าไม่ให้ลืมเลือนหายไปตามกาลเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เรื่องราวของพี่ต้าและการต่อสู้ของพี่เจนถูกลืมไปนะคะ เราขอยืนยันว่าพี่ต้าวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เคยอยู่กับเราที่นี่ในประเทศไทยเคยลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชา และถูกบังคับสูญหายนะคะ การต่อสู้ของพี่เจนเกิดขึ้นอย่างยาวนานและก็ยากลำบากมาจนทุกวันนี้อย่างที่ทุกคนอาจจะได้อ่านต่อไปในหนังสือนะคะ นี่คือความเป็นจริงค่ะ เป็นความจริงที่รัฐพยายามปฏิเสธ พยายามไม่พูดถึง พยายามพรากไปจากเราด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรา